ครับวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนลูกปืนล้อหน้าจักรยานไฟฟ้านะครับ มาดูว่ามันเป็นเบอร์อะไรนะครับผม
โทรบ่ติดซ้ำนะ
ตัวนี้ก็มีบูชกลางเหมือนกับมอไซค์นะครับผม ลูกปืนก็มีสองสองลูกนะครับเดี๋ยวไป ดูเบอร์กันนะครับว่ามันเบอร์อะไรนะครับผม กันนี้ก็แตกลูกหนึ่งนะครับผม นี่ลูกฝั่งเบรกนะครับผม แต่ว่าไอ้เจ้าขอบลูกปืนนี่ก็เริ่มหลวมเลยนะครับ แต่ว่าก็ยังพอใช้งานได้อยู่นะครับผม ครับลูกปืนก็เป็นเบอร์หกสองศูนย์ศูนย์นะครับเป็นลูกปืนล้อหน้า อาร์ ซี นะครับผม นี่นะครับตัวเดียวกัน เดี๋ยวเราตัวเก่ามาอัดจระบีก่อนนะครับตัวนี้มันยังใช้งานได้นะครับผม
โทรศัพท์ ไปตาสั่งก็ได้ดี
เปลี่ยนลูกเดียวครับผม เดี๋ยวเราเอาสังกะสีมาลอง
เน็ตกับตัวนี้ก็เน็ตบ่ดี
ให้เจ้าเบาลูกปืนตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อให้มันแน่นขึ้นนะครับผม อลูมิเนียมพวกนี้ไม่ค่อยดีครับเป็นของจีนนะครับ หลวมง่าย
คนกลับมาไว้มันไหนไหน เอาเมื่อเด้อ เมื่อวันเปล่า เดี๋ยวสวยจะมาถึงเด็กเนาะ
เรียบร้อยเอามาใส่กันครับคราวนี้
โทรบ่ติดเน็ตบ่ค่อยดีเน็ตเจ้าของนี่ล่ะมัน บ่ค่อย เออก็เออน้ำมัน
ครับใส่น้ำมันเผาเล็กน้อยนะครับผม
มันออกมาเอาน้ำไปกินน้ำ น้ำก็เบิดกินบ่ดี ระว่าให้มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนำว่าซั่น มันเพิ่นบ่รับสายซั่นมันโทรติดมันขึ้นตัดสาย มีรถละล้อรอจะแม่นรอ แหวนอิหยังมันแหวนน้อยๆ
เดี๋ยว เรียบร้อยครับผมเปลี่ยนลูกปืนล้อหน้าสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ